เอาสบายดีครับ
น็อตนี่นะจะเป็นผู้ใดเอาไปทางไหน
มี ป้าใหญ่มาเฮ็ดขาดครับ ป้าใหญ่สิแข่งกับท่านสัปเหร่อครับ ขาดสื่อกับขาดเฮ็ดครับตัวได้สิเจ๊งกว่ากันครับ
เดี๋ยวมาแล้วไปแล้วจะไปเลย
บ่ทันได้แล้ว เฮ็ดบาปแกเนาะ เอาขาดสั่นให้แกเนาะ เอาขาดสั่นให้แกเนาะ นี่ครับ เออเบิดประมาณ สองพันครับซื้อเหล็กมาเฮ็ดเองครับ อันนี้ก็สิใส่หุ่น เดี๋ยวรอจัดเต็มนะครับนี่ เอาหอดโชครถเก๋งมาพุ่นนี่ เดี๋ยวมีทั้งโชคมีทั้งสปริงครับเอาคู่ยางครับ นี่เหล็กกองซื้อมาบ่ใส่ซ้ำ เอาแป๊บ
แบบนี้ดีกว่า เอ้ยแต่กูดีจะได้ก่อนนี้ นี่ลูกยางเลย ลูกยาง
ยางหูโชคนะ
นี่นี่ตัวเก่านี่จะหาน็อตใส่นี่นี่ อืมเบิดมองไปก็เปลี่ยนหมูมึง
ไอ้ ท่านไปขายมันอยู่ ไปเล่มมันขี่ไทยได้อยู่
อบตไปตายท่านเลย
กระบะหนึ่งพุ่น จักเลยว่ะ สิขึ้นพ่ออันเฮ็ดบันไดเทเลอร์บ่นี่ เบกเอาไว้นั่นแหละ นี่ซ้ำบ่ฮอด สองพัน ตัวเล็กกล่องตัวนั้นบ่ได้ใส่แม่นบ่
บ่
สปริง
ก็หมูมันซื้อมาให้เบิดนั่นแหละ
มันน่าเบิดทั้งสมสองพันแม่นบ่
มันวางกัน
ทั้งเหล็กทั้งสปริงอ่ะ
อืม
นี่ครับเดี๋ยวสัปเหร่อกั้นใจตายครับ สัปเหร่อเบิด หกพันห้าร้อย ครับไปซื้อเอาสำเร็จรูป
เล็กบ่เหลือเด้อเส้นหนึ่ง
นั่นเด็กเหลืออีกซ้ำนั่นพูดน่ะบ่คุยเลยพุ่นน่ะ สัปเหร่อเอ้ยแพ้แล้วเด้อสัปเหร่อ
เดี๋ยวกูสิแกล้งข้าบักสับเปลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวตอน มีงานไถคูบ่เฮา
นี่ ไปแยะ
อันนี้เอาแต่ของเก่ามาไทยนะครับเบิ่งแปลงอย่างเดียวครับ อันนี้ก็สิบ่ยอมเจาะเลยย่านสีถลอก มันสติ๊กเกอร์เขาหลอกพุ่นละมึง อันนี้ก็ไปซื้ออยู่ร้านของห้างมาครับเหล็กตัวนี้ เหล็กกลมแท่งนั่นซื้อของใหม่อยู่
เฮ็ดเวียกอยู่งานแลมาถ่ายที่บักผาก
หาแนวจะได้
เดี๋ยวค่อยเวลากูก็บักงอกเลยเสือนก็สิว่า เสือน
อัน
มันจะคาดได้ยังไง
ย้อมผมใหม่นะครับนี่รอแล้วเดี๋ยวนี้ ย้อมผมเบิดหลายร้อยแล้วครับ เปลืองแต่น้ำยาย้อมผมนี่ครับ นี่อยู่ร้านเขาบ่ได้ใส่เหล็กใหญ่ปานนี้นะครับ อันนี้เหล็กใหญ่นะครับอยู่บ้านประมาณ สี่หุนบ่นี่หกหุนเลย
สัปเหร่อเฮ็ดให้กูขี้ลายพูด
อืม เดี๋ยวสิพาขาทันสัปเหร่อ โอ้รถเสียคิดบ่นี่
น็อตกูนะกูเห็นถุงน็อตมันหายเลย กูเลยหูแนวเทียดเลยนะ กูขี่รถกูไปบ้านหลายกูก็จะหลายคน
ผู้ใหญ่บ้านแนมหนาเลย
แม่งเลยเนาะกู
ขี่ไปดูหลาย
กูเนาะไปบ้านจะไร
อันต้นนี้นี่บอกเลยครับว่ามันเป็นสูตรครับ นี่ต้นนี้สูตรเฉพาะเลยนี่ ปักเคียวแรกนี่
กูไปหาบอกไปเพื่ออะไรคน
<laughs>
เขาจะด่ากู กูว่าอะไรกูว่าเฮ็ดไป
ธรรมดามันบ่ฮ้อนนะครับ
นี่สบาย
อันไปอยู่ร้านล่างร้านเอามานี่เห็นเพิ่นได้ต่อเหล็กตรงนี้ทุกคันครับ มันเคลียร์ขี้ไถบ่ฮอดครับเคลียร์บ่ถึง อันนี้ถ่ายเบิ่งเป็นสูตรครับเป็นวีซ่าครับ
มาถ่ายที่ไหนกูจะคิดมึงช่วง
นี่ขาด ฮะ อันนี้ก็จัดเตรียมมาแล้วครับ ลำโพงครับ ลำโพงกับข้อลากครับ บ่ได้เอาไว้เปิดเพลงนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับเจอหกล้อลากลูกครับ เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว ผู้ใดมีหม่องถือๆก็แนะนำมาเลยครับลูกพ่วงเก่าก็ได้ครับ ใครจะขายเซียวมะโม่ใหม่ครับ อันนี้ ซื้อมาประมาณ สองพัน ครับเทิงลำโพงเทิงอันข้อลากนี่ครับ อย่าว่าซื้อเลยครับ ลักเขามา ซื้อราคาสั่งกิโลมาครับ ใช้ได้เลยครับ
เฮ้ยจับหาหนอดอยู่
เคเดอร์กับสีขายอีกแล้วครับเฮ็ดงานแล้วแล้วได้ทุนขึ้นแล้ว
ขายแล้วขายขาย
ขายเท่าไหร่ลุง
สองแสนห้า
สองแสนห้าครับมาเอาเลยนี่ เคเดอร์แล้วแล้ว ขายอีก
ขายอย่างเดียว
มาเอาเลยครับสองแสนห้านี่
พ่วงมาจาก
เออเฮ็ดงานได้ สามมือครับได้สี่หมื่นห้าครับ ไปเกณฑ์เขา ได้ทางหลายเส้นแล้วครับ เรียบร้อยครับ ขายหมุนอันเอาเงินมาซื้อขาดครับ
เบิดเงินเด็ดขาดแล้ว โอ้ยตรงนี้คือที่ลง
ว่าแม่นแล้วแล้วโอ้ยสิได้เอาสำเร็จรูปมาให้เบิ่งเอ้าแต่เบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยว ตอนเสร็จสำเร็จรูปเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวตอนนี้เราคิดว่าโอ้คืองามเลยเด้อ
เดี๋ยวสิตะลึงครับนี่โชคหมู่นี้บ่ธรรมดาเด้อครับแต่เบิ่งเพิ่นสิเอามาเฮ็ดอิหยังแหน่ครับนี่สปริงหมู่นี้ บ่ต้องไปซื้อครับ ตัวนี้มันเป็นโชคยืดครับมันห่าง มันเด้งดึงได้สูงครับขึ้นลงได้สูงหลาย บางอันเป็นโชคสปริงถี่ มีฮอดสูตรแบบนั้นพุ่นนี่ อันนั้นก็หมู่นั้นมีแต่คาดซื้อแหล้วครับนะติดรถไปแล่นไปนั่นนะสู่ของอาจารย์มาได้ครับ
เล็กใส่บัวเล็กแบนมันก็ไปซื้อเล็กแบนเนี่ยไป
เล็กแบนยังอีก
มาบังติ๊กไหม
เล็กแบนนี่เหรอ
นี่แบนมาทาบนี่ไหม นี่เอาตรงบางบ่ใส่
โอ้อันเกาะข้อสปริงนะ
บ่นี่แม่นี่
โอ้
บ่หนักปานใดเดียว
ก็เข้ากลางก็บ่ใส่เอาสิบ่นี่
บ่
เมื่อเอาสปริงเอา
มันจะเล็กแบนเลือจะสปริงเอา
นะมันขี้ไหลเฮ็ดหาเถอะเบิ่งอันเก่าแม่เอาเข้ากลางแม่ เข้ากลางมาเชื่อมใส่เอา
มันมีเหล็กงามๆไป
เด็กแบนบ่มีดอกน้ำบักติก
เงินหลุดเกียรติเลยครับ
นี่ครับเงินรถเกียรติครับนี่เบิ่งครับเสียงเมียครับนี่เสียงเมียอะไรสักนี้ครับเดี๋ยวทายครับเดี๋ยวบักเบียร์มันเบิ่งครับมันสิมาโวยครับ คือบ่เอาตัวนี้โอ้ ฮัลโหล
เอ๊ะ
เอาเหล็กกลมนี่เป็นหยังแล่นเอา มันได้ซื้อมาเหรอ
เมียนี่เนาะ
เออซื้อมันเสียเงินเหียง
แต่เหล็กแบนมันมันติดเตอดีกว่าที่มันไง
เฮ้ยมันเกินกันดอกแบนกันนิ้วเดียวเอง
แต่มีอยู่มันบาง
บ่คือบ่อยู่อีก เอากลมนี่แหล้วเป็นศิลปะดี ได้ซื้อมาแล้วเนาะมันเหลืออีก
หาหนอดดีกว่า ลืมหนอดไปหันลืมลวดเกี่ยมแล่นออกมา
มือปืนไปใส่เบิดมื้อนี้
ลูกน้องไปเอาสมุด
เฮ้ย
ตัวหนังสือ มึงเห็นมันตาอย่างบ่คน
จากว่าท่านเข้าบ้านอยู่เมียนเมียนอยู่
ว่าจับเลยมาหน้าบ่
นี่ไถขาดอยู่หน้าบักชานี่
ตัวบอกเลยมาบอกลูกแล้วลองแล้วว่าจะ
อืม เออ อย่าว่ามันสิใจขาดบักซับเปลือนี่ เบิ่งเพิ่นเอาห่อไว้เด้อครับนี่ สงวนลิขสิทธิ์อีกเด้อนี่ พี่ ธรรมดาเด้อนี่ครับปลายของหกล้อครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ เราจะมีการ เอ่อ minor change ครับเทอร์โบตัวนี้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนแน่นอนครับ รอวันไหนว่างครับช่วงนี้ติดงานไถนาเยอะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแน่นอนครับ ของท่านสัปเหร่อก็รอดูครับรอดูครับมีแอสไพแน่นอนครับ ก็ดูนะครับเดิมๆมาไม่รู้ยังไงครับ ต้องให้หลายคนมาลองครับ การไถนามันก็แล้วแต่พื้นที่ครับ แต่ผมว่า ผานยิ่งใบเยอะยิ่งเบาครับ ถ้าเทียบกับงานนานะถ้าหกก็งานไร่จะ work กว่าครับอันนี้เราเน้นงานนาครับ ไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับอาจารย์ยังทำไม่เสร็จครับ รอชมครับรอชม ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพ่อเบิ่งพ่อให้กำลังใจกันนะครับคนเบิ่งไลค์ก็สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ